สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆท่าน วันนี้พบกับหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวก็ จะขยายให้ชัดๆนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้เนาะ กล้องโฟกัสนะครับ โฟกัสแล้วเนาะ ครับผมเนี่ยครับ เป็นพระที่ เซียนเขาว่าราคาเป็นแสนนะครับ คือนี่แหละครับ <laughs> ครับเป็นแสน <laughs> ให้ผมเช่าเนี่ยผมจะจ่ายเป็นล้านก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ครับ นี่ครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เนาะ แต่ว่าดูการจานเนี่ยก็จานเก่านะครับ แต่ว่าจานลักษณะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ไม่เหมือนกับ ที่เราเคยเห็นนะครับ ตอนนั้นจะเป็นต่อเต่านะครับเนาะ เป็นต่อเต่า อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ยังศึกษายังดูไม่ออกนะครับ ว่าจานลักษณะแบบนี้นะเป็นยังไงเนาะ ครับ เป็นวนๆนะครับ อันนี้ดูด้านข้างนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นหล่อประกบเหมือนเดิมนะครับ หล่อโบราณก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าพิมพ์นี้นี่คมมากครับ ผมใส่ทองเยอะนะครับเนาะ เพราะว่าทองผสม เป็น เขาเรียกว่าเป็นพระที่เนื้อแพงที่สุดนะครับ คือทองผสมนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยตะไบคมๆนะครับเนี่ย ตะไบคมๆนะครับเนี่ย กล้องไปโฟกัสเลยเนาะ ครับ ทำไมไม่โฟกัสมันลูกครับ ด้านหน้าทางก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พิมพ์ประภา มณฑลรัศมีนะครับ ที่เขาเรียกกันเนาะ ถ้าเรียกผิดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า เป็นนักสะสมนะครับเนาะ ก็คงจะพูดจะคุยก็ได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ ศึกษาอะไรมากมายนะครับ ว่าไปตาม ภาพที่เห็นนะครับ แต่ว่าดูของ เซียนเขาบอกว่าเนื้อนี่นะครับ แพงสุดๆเขาว่าเรียนกันเป็นแสน ครับ แต่ก็ดีใจนะครับ ดีใจอยู่ที่ว่าพิมพ์นี้เขาว่าแพงที่สุดนะครับ เนื้อทองผสม แต่ว่าเนื้อทองคำก็มีอีกนะครับ ผมเคยเห็นเขาไลฟ์อยู่ เนื้อทองคำ พิมพ์ประภามณฑลเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นด้านท้ายนะครับนี่ อุตใบเก่าๆนะครับนี่คมๆ ใบเก่าๆคมๆนะครับ ที่แรกพระองค์เนี่ย มาออกเขียวๆออกค้ำๆนั่นแหละครับ แต่พอดีตาผมไปเหลือบเห็นที่ทองมีประกายออกมาครับ ตรงที่เนื้อเปิดเหมือนกับหลวงพ่อเงินนะ ความสงสัยเขาอีกแล้วผมเนี่ยล้าง <laughs> ล้างก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ เพื่อนๆ ครับ ครับนี่นะครับ พิมพ์ประภามณฑลแพงที่สุดเขาว่างั้น ก็ฟังหูไว้หูนะครับเนาะ สิ่งที่เรายังไม่พิสูจน์เราก็ฟันธงไม่ได้นะครับว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ เรื่องราวต่างๆ ใน YouTube มากมาย ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดีนะครับเนาะ ครับ ไม่รู้ว่าจะเชื่อข้อมูลอันไหน เพราะว่าข้อมูลเนี่ย ต่างคนก็ต่างไม่ได้กรองกันนะครับเนาะ คนศึกษาก็จะมีหลักการ ฟังแล้วก็มีหลักการครับ คนไม่ศึกษาก็จะ พูด เอามันก็มีนะครับ <laughs> เหมือนผมนี่ก็ ประมาณหนึ่งนะครับ <laughs> แต่ผมก็พูดตรงๆนี่แหละครับ รู้มาแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละเนาะไม่ใช่พูด รู้สอบจะเอาวาเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขารู้เท่าที่รู้นั่นแหละครับ ก็มาพิจารณาร่วมกันนะครับเนาะ เนี่ยความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับเนาะ ความเก่าความเป็นธรรมชาติ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนี่ ครับเทไม่เทก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าก็ คนขายพระก็แล้วแต่ตาใครตามันอย่างผมว่านั่นแหละครับ ใครดูแท้ก็เช่าไปอย่างนี้นะครับ ใครดูไม่แท้ก็เอาวางไว้อย่างนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าท่านก็ไม่ได้ร้องกินข้าวเนาะ นี่นะครับ แต่ผมก็ว่าเก่าดีนะ เนื้อหาสาระท่าน ครับ ผมเคยส่งองค์นี้เคยส่งให้สายตรงดูแล้วครับ จะเอ่ยชื่อท่านก็ท่านอาจารย์ทัศน์ เมืองชนนะครับ อาจารย์ทัศน์เมืองชน อันเป็นอาจารย์ที่ผมนับถือนะครับเนาะต้องขอโทษขอไปที่เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ท่านก็บอกว่าพระองค์นี้แท้นะว่างั้น อาจารย์ทัศน์ก็รู้จักกันมาตั้งแต่นู้นนะครับ สมัยผมเล่นใหม่ๆ ผมก็เคยส่งหลวงพ่ออีให้ดูครับ หลวงพ่ออีสัตหีบ ท่านก็บอกว่าโอ้ไม่แท้หรอกองค์นี้ ก็ไม่แท้จริงๆนะครับ ว่าผมมาดูข้อมูลใน YouTube ของเขาก็ หลวงพ่ออี ที่แท้ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ทัศน์นะครับ ทัศน์เมืองชน ก็เขาก็มีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับ ที่ สแกนดู ความเก่าของพระนะครับเนาะ จะเป็นเทคโนโลยีของ คนทันสมัยนะครับ เทคโนโลยีครับ เอามาวิเคราะห์ร่วมกับคราบเก่าๆของพระนะครับเนาะ ผมก็ ดีใจนะครับ พระองค์นี้อาจารย์ทัศน์ก็ฟันธงว่าแท้ครับ แล้วทีนี้ ที่เซียนเขาเล่นกันก็มีหลายเนื้อหลายเนื้อหาเลยนะครับ แต่ว่าเซียนใหญ่ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นล้านเป็นแสนเหมือนเดิมแล้วครับ ก็ไม่รู้ยังไงเนาะครับเนาะ เราก็เขาพูดอย่างนี้ก็ดี ถ้าว่าแท้เราก็ดีใจนะครับเนาะแต่ว่าก็ อยู่ในมือเซียนกับอยู่ในมือเราก็ มันคนละอย่างกันนะครับ เราก็เหมือนกับ เสื้อผ้าไม่มียี่ห้อนะครับไอ้อย่างนี้เอาไปส่ง <laughs> ถึงจะแท้ขนาดไหนเนี่ยเราไปส่งขายเนี่ยเขาก็ใส่หัวนะครับ <laughs> เขาก็ หน้าตาไม่คุ้นเคยนะครับ หน้าตาไม่คุ้นเคยไม่น่าเชื่อถือเขาก็ไม่เช่าเราแล้วครับ แต่ถ้าเซียนใหญ่นี่จับถืออะไรเขาก็เป็นเงินเป็นทองนะครับเนาะเพราะเขามียี่ห้อแล้วไง ก็เดินมาตั้งแต่ไม่รู้กี่ปีมาแล้วนะครับเพราะเราก็แค่10 กว่าปีก็ประมาณนี้แหละครับเนาะ เราก็ไม่ได้อิจฉาเซียนใหญ่แล้วครับ เพราะว่าเขาเดินทางนี้เขาถางทางนี้มาเนาะ ไอ้เราก็เห็นเขาเล่นไอ้ได้เงินแสนเงินล้านนั่นแหละเราก็เลยขยึกนะบ้านผมก็เรียกว่าขยึกเนาะ คือเล่นตามอย่างนี้แหละเผื่อจะได้กับเขามั่ง <laughs> อันนั้นมันเป็นแค่ความฝันนะครับ แต่ความจริงก็อย่างนี้แหละก็เห็นเห็นกันอยู่นี่แหละครับ แต่ความจริงก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็ดูกันไปศึกษากันไปนะครับ ถึงเราจะมีของแท้ในมือก็เหมือนกับ คนมีมีดแต่ว่าชัก มีดออกไป <laughs> ไปฟันอะไรไม่ได้ครับ มันติดปลอกอยู่ครับ <laughs> แล้วก็ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับเนาะ ก็เล่นผ้าก็ทำใจให้เป็นกลางครับ บางเว็บไซต์ก็โอ้ยดุดัน ชักชวนไปสาบานมั่งอะไรมั่ง <laughs> โอ้ยผมไม่เอาขนาดนั้นหรอกครับ เล่นพระใครชอบก็ซื้อไปนะครับ ใครไม่ชอบก็ วางไว้ก็แค่นั้นแหละครับ จะไปสาบทสาบาน มันบางทีมันคำสาบานมันก็ ไม่รู้จะจริงหรือไม่จริง แต่ว่า ก็อย่าไปเล่นกันขนาดนั้นเลยนะครับเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับเนาะเล่นก็เขาเรียกว่าพระเนี่ยเอามาให้เล่นนะครับ ไม่ใช่เอา เล่นได้เงินเล่นได้ทองพระก็เหมือนกับการพนันชนิดหนึ่งนะผมก็ว่าอย่างนั้นนะ มันการพนันชนิดหนึ่งเลยนะเล่นพระเนี่ย ผม ในความรู้สึกผมนะแต่จะผิดจะถูกยังไง ผมก็ ไม่ฟันธงนะครับเนาะใครมีวิชาอะไรก็ใส่กันมา คนไหนปล่อยพระได้ก็แสดงว่าชนะในเกมนั้นนะครับ คนไหน ไปไม่ขุดไปไม่สุดขุดไม่ถึงก็ยังแพ้ในเกมนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เดินทางไปถึงไหนแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> เกือบจะได้น็อกกันหรือยังก็ไม่รู้ <laughs> แต่ให้ดูนะครับ การเล่นพระก็เหมือนเล่นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ เล่นการพนันชนิดหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเปรียบเป็นการกีฬาก็ได้นะครับ เล่นเป็นการกีฬา เพื่อความสุขความบันเทิง แต่ว่าเสียเงินจริงนะนี่ครับถ้าเล่นพระนี่เสียเงินจริงครับ เจอเช่าพระเกมาก็เหมือนกับ เอาเงินไปโยนทิ้งนะครับ เงินโยนทิ้งทิ้งน้ำโดยไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าถ้า เจอแท้แท้ก็ต้อง ดูต่อยนะครับ แท้ไม่ว่าแท้ก็ เราไม่รู้จักใครก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเราถือพระเก๊นั่นแหละครับ เพราะไม่รู้จะไปออกยังไงนะจะไปรู้จักใครหรือว่า ไปเดินทางสายไหนนะครับเนาะก็ยังงงมึนตึบกันอยู่นะครับ ทีนี้ปัญหานี้เรายัง ก็คลำๆอยู่นะครับมันคนตาบอดแตะนั่นแตะนี่ไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆนะครับ บางคนก็มืดมน ก็มี YouTube นี่แหละครับ ที่ช่วยได้ใครชอบก็ ทักมาแล้วก็คุยกันไปนะครับเนาะ เอายังไงกันตกลงกันยังไงก็คุยกันไปนะครับ เดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องรวมนะครับ ผมก็ ไม่ ปล่อยก็ได้ไม่ปล่อยก็ได้ครับพระเพราะว่าผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับ ก็อยู่ทำมาหากินตามปกติ พระท่านก็มีอยู่ในบ้านก็ พุทธคุณ แล้วก็ชื่นอกชื่นใจครับ ได้ชมได้ส่องกัน ค่ำกลางคืนก็ใจก็ ชุ่มชื้นนะครับ ไม่มีอะไร ครับ แต่ถ้ามีคนสนใจก็ คุยกันถูกก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า สมบัติผัดกันชมเนาะ ใครมีหนทางยังไงก็คุยกันครับ ครับ อย่างนี้นะครับ คุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับพอเป็นน้ำจิ้มนะครับ แต่ไม่ได้เล่นกันแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ เพราะเราโอ้ยอย่าไปเล่นกันขนาดนั้นเลยครับเนาะอย่าไปถึงกับสาบทสาบานกันเลยนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ยังไงล่ะ อยู่ที่ความพอใจแหละครับ เราจะแท้หรือเราจะเก้ก็ถ้าเก้ก็เขาชอบก็ให้เขาไป ครับ การเล่นก็อย่างนั้นเลยครับ เอาจนว่าถ้าขายของเก้นะให้มัน ตายหาตายโหงอย่างนี้องค์ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ ในขั้นตอนของคนผลิตเนาะถ้าเราไป ไปอยู่กับขบวนการผลิตเราก็กล้าอยู่มันก็อย่างว่าแหละเนาะใครจะไปฟันธงได้นะครับเนาะแล้วก็ดูตามเนื้อผ้านี่แหละครับ ดูตามเนื้อผ้านี่แหละครับ พระนี่มันอยู่ที่คนถือนะครับเนาะ เอาอย่างของผมนี่เอาถ้าเป็นเซียนใหญ่ในห้างเขาถือเนี่ยจะขนาดไหนนะครับเนี่ย ครับราคาไปถึงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเราชาวบ้านถือก็ เหมือนเราก็ถือพระองค์หนึ่งนะครับเป็นพระเกจิแถวๆบ้านแหละครับก็ธรรมดาครับ ครับ นั่นแหละครับ มันอยู่ที่ยี่ห้อของคนนะครับเราไม่มียี่ห้อก็ไม่มีใครสนใจอย่างว่าแหละครับ ก็ เล่นเพื่อมีความสุขเล่นเพื่อมีเพื่อนมีฝูงใน YouTube ใน Facebook นะครับเนาะ ก็สู้ๆกันต่อไปครับเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ พระก็เป็นการเล่นนะครับเขา <laughs> ท่านทำมาให้ แจกไว้ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับพุทธคุณแรงกล้าครับทำมาหากินคล่องแต่เราเอาไปเล่นกันก็ รู้จะว่าไงครับยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้แหละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์ผมอ่านหมดนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์มา เป็นยังไงก็ ไม่ว่ากันนะครับเนาะคนเรา มีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะ พูดได้ทั้งนั้นแหละครับประเทศประชาธิปไตยนะครับเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านที่ติดตามที่ ชมช่องผมให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ รวยๆเฮงๆเฮงๆรวยๆครับมีเงินมีทองเต็มบ้านนะครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ